ต้มยำเต้าหู้หลอดมาแล้วจ้า ยั่วๆไหมคะ เครื่องของเขาก็จะมีหมูสับ ถั่วคั่วค่ะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็เต้าหู้หลอด อันนี้ต้นหอมผักชี เราจะหั่นต้นหอมผักชีเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วรอบนี้เราจะมีเติมรากผักชีลงไปด้วยค่ะหนึ่งราก วันนี้เราจะใช้น้ำซุปนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารของเด็กเลยต้องใช้น้ำซุปค่ะ ปรุงง่ายค่ะ น้ำเดือดเสร็จก็หย่อนเต้าหู้และ รากผักชีลง พอเดือดอีกรอบนึงเราจะเอาหมูลงไปรวนค่ะ รวนให้เขาสุกแล้วเลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลมะพร้าวไป ปลายช้อนเนี่ยค่ะ ปลายช้อนของเราเนี่ย ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลา ใส่ลงไปเลยค่ะ สัดส่วนนี้ไม่เค็มนะคะ แล้วพอน้ำเดือดอีกรอบนึง เราจะเติมพริกเผาลงไปนะคะ อันนี้เป็นพริกเผากุ้งที่สั่งทำพิเศษคือเผ็ดน้อยค่ะ แม่ค้าเขาทำให้เราได้ค่ะ สำหรับเด็กก็ต้องเผ็ดน้อยค่ะ แต่สีเขาจะยังสวยเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราจะไปบุบถั่วลิสงคั่วค่ะ เราจะบุบพอเขาแตกๆหน่อยนะคะ แล้วก็พักเตรียมไว้ หลังจากนั้นเราก็จะมา เตรียมมะนาวอีกสองแว่นค่ะ อันนี้ชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งนะคะ มะนาวสองแว่น แล้วก็ตักลงไปเลยค่ะ หม้อที่เราปิดไฟไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ตักลงไปเลย แล้วเราก็ จะมาตอกไข่ใส่ค่ะ ไข่ลวก เด็กของเราต้องได้ไข่วันละหนึ่งฟอง เพราะฉะนั้นอาหารเขาจะต้องมีไข่ลงไปด้วยค่ะหนึ่งฟอง แล้วก็คว้านไข่ขาวค่ะ เพราะว่าเสียดายค่ะ นี่ค่ะ คว้านมาก็ไม่หมดหรอกค่ะ แล้วก็บีบมะนาว มะนาวสองแว่นใส่ให้หมดเลยนะคะ พอใส่มะนาวเสร็จเนี่ย เราก็จะโรยถั่วลิสงค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี เราจะจะมาจัดการ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเราจะมาดูความเด้งของเต้าหู้หลอดกันนะคะ เป็นยังไงคะ ต้มยำเต้าหู้หลอดของเรา หน้าตาน่าทานไหมคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์